สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ ทางช่อง YouTube อ๊อฟรถไถซิ่ง ตอนนี้ไม่ได้ขับรถไถนะครับ รถไถขายไปแล้ว นี่ขับแมคโคร ผมใช้เจ้าซานี่ครับ ตัว สามห้า ยู รถขุดสัญชาติจีน สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ชั่วโมงแล้วครับ ตอนนี้ รถ สิบสี่ เดือน ยังใช้งานปกติอยู่ ยังไม่มีปัญหาอะไร พี เอ็ม ก็ให้ สามพัน ชั่วโมงครับ ตัวเนี้ยตอนนี้รถจีนเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยเยอะ มีหลาย หลายยี่ห้อ หลายแบรนด์ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล แล้วก็เงินในกระเป๋าด้วยครับ ใครเงินเยอะหน่อยก็เล่นแบรนด์ดังๆหน่อย ราคาก็สูงขึ้นไปอีก ผิดกันหลายแสนอย่างนั้นนะ นี่ผมซื้อมาล้านสองแปด ก็ตักดินทำชั่วโมงอะไรก็ราคาเท่ากับรถราคาแพงๆอะครับ ทำงานได้เหมือนกัน ไวเหมือนกัน กี่เขาใหญ่ กี่ก็ศูนย์จุดหนึ่งสองลูกบาศก์คิวหรือยังไงเนี่ย ก็ไม่ค่อย แม่นเรื่องรายละเอียดพวกนี้ นี่มาตักดินใส่สี่ล้อดั้มครับ เอาไป เสริม โคกทุเรียน เจ้าของเขาไม่เอาลูกรังเขาเอาดินในแปลงในพื้นที่ของเขาเอง ว่ามันหน้าดินมันมีปุ๋ยมีอะไรเขาเอาแบบนั้น เลย ก่อนว่าเอาหกล้อมาวิ่งใส่จนเสร็จหมดแล้วแล้ว เมื่อสองวันผ่านมาในฝนตกหนัก ตกแล้วน้ำมันแทงน้ำเป็นร่องน้ำแทง แทงโคกที่ปั้นไว้แล้วมันพัง เลยเจ้าของที่ก็มีสี่ล้ออยู่เขาเลยเอามาให้ขับไปเสริมโคก เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ลงดิน นี่เป็นเจ้า Mighty X Mighty X สองพันห้า เครื่อง สอง แอล อ่ะ สอง แอล เดิมๆ เขาเดิมเสริมแหนบ เดี๋ยวผมให้ดูรูปเต็มๆครับ ทรงเขาสวยดีนะ ชุดยกดัมของเขาเป็นเป็นเกียร์ฝาก เป็นสายดึง มี control อันนึงแล้วก็โยง ไอ้ดึงเกียร์ฝากอันนึง เกียร์เขาห้าเกียร์ธรรมดาเนี่ย แต่เกียร์หนึ่งกับเกียร์ถอยเขาเขาแรงไม่รู้ว่า เขาทดระบบเฟืองข้างในมาแบบไหนยังไงหรือไม่เกียร์รุ่นไหนนะ แต่เกียร์ใส่ปกติเหมือนรถยนต์ทั่วไปนี่แหละ แต่แรงดี แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูพาไป ดูที่ลงดินในสวนกัน ช่วงนี้หน้าฝนครับ ฝนตกบ้างหยุดบ้าง เพื่อนๆทำงานอะไรตรงไหนยังไงก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกันบ้างครับ ลงคลิปลงอะไรให้ผมดูมาก็ได้แล้วผมกดติดตามไว้ ยางเป็น เอ็กซ์ ซี ดี ด้วย เจอน้ำเจออะไรเนี่ยก็อยากจะลื่นเนี่ย มันกลับรถลำบาก เลยอาศัยถอยหลังยาว เนี่ยบอกยกยกดั้มของเขาเป็นเป็นไอเนี่ย เป็นดึงสายเนี่ยเกียร์ฝาก เนี่ยลงดินเสร็จละไปเอาดินต่อ ผมว่าวิ่งในสวนมันคล่องตัวดีครับสี่ล้อเนี่ย ทางจันทร์เนี่ยก็ใช้กันเยอะ ตอนนี้ ระยองนี่ก็ ก็ก็เริ่มเยอะแล้วนะแต่ว่าทางจันทร์เยอะกว่า รถเนี่ยเจ้าของซื้อมาจากทางจันทร์ ก็ทำสำเร็จไว้แล้วเนี่ยแล้วก็มาวางมาจอดขายเจ้าของที่เขาก็ไปซื้อมา ซื้อมาเขาไม่ได้ขับเดี๋ยวแล้วซื้อมาจอด มาใช้ในสวนก็ นี่เขาเอามาจอดไว้ผมขับเนี่ยแล้วก็ตัวก็ไปเข้าไร่เข้าสวนไปไหนต่อไหน ทำคนเดียวครับเนี่ย ตัก ตักใส่เสร็จก็โดนลงว่าขึ้นสี่ล้อก็เอาไปเท เออเนี่ยวิ่งเนี่ยทั้งวัน ดาชุดแรกเอาหกล้อมาวิ่ง เรา นี่พอปั้นเสร็จอะไรเสร็จแล้ว ทางที่วิ่งมันแคบหกล้อมันฟ้างกว่ารถยนต์มันเข้าลำบาก เลยใช้สี่ล้อ ก็ดีนะคล่องตัวดิ โอเคโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ กดติดตามไว้เดี๋ยวผมจะทำคลิปใหม่ๆลงมาเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ